มาดูนะคะ อิฐรุ่นนี้นะคะเป็น A-Brick นะคะ สีเทาดำอ่าทั้งหมดสี่พาเลทนี้นะคะ จริงๆนะคะ ทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะห้าเที่ยวห้าเที่ยวห้าหมื่น ห้าหมื่นกว่าก้อนนะคะ เป็นส่วนหนึ่งที่รอส่งหน้างานของดุสิตเซ็นทรัลปาร์คนะคะ ของบริษัทฤทธานะคะ หน้างานนี้นะคะเขาเอาไปปูพื้นนะคะ อยากเห็นแล้วนะคะว่าออกมาแล้วจะสวยงามแค่ไหนนะคะ ขนาดห้าคูณห้าคูณยี่สิบหนึ่งตารางเมตรเนี่ยจะใช้อยู่ที่หนึ่งร้อยก้อนนะคะ อิฐนะคะคือจะสวยงามแบบนี้นะคะ จะเป็นสีเทาดำเป็นรุ่นนี้นะคะ เป็นสีเทาดำแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ เวลาไปก่อก็เวลาไปปูนะคะ ไปปูพื้นก็จะสวยงามมากเลย สามารถที่จะปูพื้นได้แล้วก็ก่อโชว์ก็ได้นะคะ โชว์ด้านนี้นะคะ โชว์ด้านนี้ได้เลย หรือว่าจะโชว์ด้านเรียบแบบนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าอิฐเขาจะมีสองด้าน แล้วก็หน้าตาเอ่อแต่ละด้านเนี่ยขนาดเขาจะเท่ากันนะคะ สนใจนะคะ A-Brick นะคะที่สามารถที่จะนำไปก่อโชว์หรือปูพื้นได้แบบนี้นะคะ ติดต่อหาเราได้เลยนะคะ อโยธยาค่ะ